สิ่งที่เคยตกยุคไปแล้วแต่กลับมาฮิตใหม่ในอนิเมะ หนึ่ง แฟชั่นยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ เสื้อผ้าสีสดทรงผมตั้งเคยถูกมองว่าเชยแต่กระแส City Pop และสไตล์เรโทรในอนิเมะทำให้กลับมาเป็นเทรนด์ สอง เพลงอนิเมะแนว Rock/Metal ช่วงหนึ่งถูกแทนที่ด้วยเพลงป๊อปแต่เพลงอย่าง The Rumbling จาก Attack on Titan ทำให้แนวหนักๆกลับมาติดชาร์ต Billboard สาม สาวเมดและโมเอะสไตล์เก่า ยุคเมคาเฟ่เคยซาไปแต่ตัวละครอย่าง Rem จาก Re:Zero ทำให้เมกลับมาเป็นไอคอนคอสเพลย์อีกครั้ง สี่ ตัวละครแอนตี้ฮีโร่ หลังเดธโน้ตความนิยมลดลงแต่เชนซอแมนและ Attack on Titan ทำให้ตัวละครด้ากลับมาติดโพลอีกครั้ง ห้า หุ่นยนต์ยักษ์ ช่วงหลังจากอีวานแกเลียนกระแสซาลงอย่างมากแต่กันดั้ม The Witch from Mercury ทำให้กลับมาเป็นกระแสจนยอดขายกันพลาโต้ขึ้นชัดเจน หก พระเอกกล้ามโต จากยุคดราก้อนบอลเคยถูกแทนที่ด้วยพระเอกผอมเพรียวแต่โจโจ้บากิและวันพันแมนทำให้ร่างกำยำกลับมาถูกมองว่าเท่และทรงพลังอีกครั้ง